Something exciting on this day.
เกือบ 80 ปีมาแล้วที่มนุษยชาติพยายามหลีกเลี่ยงสงครามใหญ่ เพราะทุกคนยังจำได้ถึงความสูญเสียและความโหดร้ายของสงครามโลกครั้งที่2ที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกไปถึง 85 ล้านคน และสงครามครั้งนั้นเองก็เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล สงครามโลกครั้งที่2เกิดจากการที่เยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่1และถูกบังคับให้ต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามอย่างมหาศาล จึงรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมและเสียศักดิ์ศรีเป็นอย่างมาก สถานการณ์ที่ตามมานั้นก็คือ เยอรมันตัดสินใจบุกยึดโปแลนด์ประเทศเพื่อนบ้าน ยังให้เกิดความไม่พอใจของประเทศมหาอำนาจจนลุกลามกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่2ดังที่รู้กันดี ซึ่งเมื่อเกิดสงครามโลกนั่นก็คือโลกต้องถูกแบ่งเป็นสองค่าย แต่เมื่อฝ่ายอักษะคือเยอรมันญี่ปุ่น และอิตาลีเริ่มเพลี่ยงพล้ำให้กับฝ่ายสัมพันธมิตรที่ประกอบด้วยอังกฤษและฝรั่งเศสทีละสมรภูมิ รวมถึงการล้มเหลวของกองทัพนาซีเยอรมันที่ไม่สามารถตีเมืองสตาลินกราดที่รัสเซียได้ กระทั่งกองทัพเยอรมันที่แพ้ทีละศึกทีละศึกจนในที่สุด กองทัพแดงของรัสเซียสามารถตีโต้จนบุกเข้ามาได้ถึงกรุงเบอร์ลิน ห่างจากหลุมหลบภัยลับของอดอล์ฟฮิตเลอร์ผู้นำเยอรมันในขณะนั้นเพียงหนึ่งช่วงตึก อดอล์ฟฮิตเลอร์ผู้นำสูงสุดแห่งเยอรมันก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย พร้อมกับสาวคนรักที่เพิ่งแต่งงานกันเพียง2วันก่อนหน้านั้นในหลุมหลบภัยดังกล่าว ทำให้กองทัพเยอรมันประกาศวางอาวุธ และอีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นจอมพลเรือคาร์ลโดนิตส์ซึ่งฮิตเลอร์แต่งตั้งให้เป็นประธานาธิบดีแห่งอาณาจักรไรช์และผู้บัญชาการสูงสุดทุกเหล่าทัพ ประกาศยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไขยุติสงครามในยุโรปที่ยาวนานถึง 6 ปี อันที่จริง จอมพลเรือคาร์ลโดนิสผู้นี้คือผู้ที่ฮิตเลอร์แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้นำสูงสุดแห่งอาณาจักรไรช์คนใหม่ และเขาจะต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีของประเทศ แต่แทนที่เขาจะเป็นผู้ปกครองรัฐบาลใหม่ เขากลับมอบหมายให้อัลเฟรด โยเดลประธานเสนาธิการฝ่ายปฏิบัติการแห่งกองบัญชาการสูงสุดของกองทัพเยอรมนี เป็นผู้เจรจาการวางอาวุธของกองทัพเยอรมันทั้งหมดกับนายพลดไวท์ ดี ไอเซนฮาวเออร์ของสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็ว และในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้เอง ณ เมืองแรงส์ โยเดลได้ลงนามราชบัญญัติแห่งการวางอาวุธหรือ Act of Military Surrender แต่เนื่องจากโยเดลไม่ใช่นายทหารที่มียศสูงสุดในกองทัพ จอมพลสตาลินแห่งโซเวียตรัสเซีย จึงโต้แย้งการลงนามในครั้งนี้ และจัดการให้จอมพลวิลเลมไคเทลผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพเยอรมัน เป็นผู้ลงนามในสัญญาต่อหน้ากอร์กี้ชูคอฟแห่งโซเวียตรัสเซีย รวมทั้งตัวแทนกลุ่มเล็กๆจากสัมพันธมิตรในวันที่ 9 พฤษภาคม อันเป็นประกาศการยอมแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไขของกองทัพเยอรมันอย่างสมบูรณ์ วันนี้ในอดีตสนับสนุนโดยกลุ่มบริษัทปตท.
On this day, sponsored by PTT.
เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน